สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวศิรัตน์ ทิบดี
ดิฉันนางสาวฐิตินันท์ แซ่ลิ่ม
พวกเราออกมานำเสนอโครงงาน Solar power monitoring system โครงงานนี้นะคะมีที่มาและความสำคัญ คือเนื่องจากในปัจจุบันนั้นมีประชากรเพิ่มขึ้นเป็นจำนวนมาก ประชากรเพิ่มขึ้น ความต้องการใช้พลังงานก็เพิ่มขึ้น พลังงานไฟฟ้าผลิตมาจากน้ำมัน ถ่านหิน และก๊าซธรรมชาติ เชื้อเพลิงเหล่านี้เป็นเชื้อเพลิงที่ใช้แล้วหมดไป ดังนั้นจึงได้มีการคิดพลังงานทดแทนขึ้นมาใช้ โดยพลังงานทดแทนนี้เป็นพลังงานสะอาดที่สามารถนำกลับมาใช้ได้เรื่อยๆนะคะ คือพลังงานน้ำ พลังงานลม พลังงานแสงอาทิตย์ ในปัจจุบันพลังงานแสงอาทิตย์มีความเป็นที่นิยมเป็นจำนวนมากนะคะ เมื่อเราผลิตพลังงานได้ เราก็จะมีความต้องการทราบว่าในแต่ละวันนั้นเราผลิตได้มากน้อยเพียงไหน จึงเป็นที่มาและความสำคัญของโครงงานนี้ค่ะ
ต่อมานะคะนี่คือแผนภาพรวมของโปรเจกต์ของเรานะคะ ซึ่ง มีหลักการทำงานคือแสงอาทิตย์ตกกระทบบนแผงโซลาร์เซลล์ ซึ่งแผงโซลาร์เซลล์เนี่ยจะผลิตไฟฟ้าเป็นกระแสตรงนะคะ ดังนั้นเราจึงต้องมาผ่านอินเวอร์เตอร์เพื่อให้มันเป็นกระแสสลับ จากนั้นก็ส่งข้อมูลผ่าน Raspberry Pi ซึ่ง Raspberry Pi เนี่ยจะเป็นส่งเป็นตัวส่งข้อมูลเข้ามายังอินเทอร์เน็ต แล้วก็ไปปรากฏยังหน้าเว็บเพจค่ะ ซึ่งทำให้ผู้ใช้สามารถดูข้อมูลต่างๆ ได้ทุกที่และตลอดเวลาค่ะ แล้วก็นี่คือรูปของ Raspberry Pi นะคะ Raspberry Pi ในแต่ละตัวเนี่ยคือจะ สมมุติให้เป็น site แต่ละ site ซึ่งเราสมมุติให้เป็น site แรกคือ site ของคณะวิศวกรรมศาสตร์ ภาควิชาวิศวกรรมคอมพิวเตอร์ ส่วนอีก site หนึ่งก็คือ site ของโรงพยาบาลหาดใหญ่ค่ะ ต่อมานี่คือตัวอย่างหน้าเว็บเพจนะคะ นี่คือหน้าแรก สามารถที่จะเลือก site ได้เพื่อที่จะคลิกกดเข้าไปดูข้อมูลต่างๆได้ค่ะ นี่ต่อมาคือหน้า home นะคะ หน้า home เนี่ยจะแสดงข้อมูลเกี่ยวกับพลังงาน grid ของแต่ละวัน แล้วก็มีตำแหน่ง ตำแหน่งของแผนที่ ตำแหน่งของ site นั้นนะคะ แล้วก็ต่อมาคือค่าพารามิเตอร์ที่แสดงณปัจจุบันณตอนนั้น ซึ่งจะมีค่าของด้านทาง พี วี แล้วก็ด้าน grid ค่ะ แต่ละด้านเนี่ยจะมีค่าของ voltage current power แล้วก็ energy ค่ะ ต่อมาเนี่ยคือตารางที่แสดงค่าพารามิเตอร์ล่าสุด สิบ ค่าแรกค่ะ แล้วก็สามารถเข้ามาดูยังหน้าเว็บไซต์นี้ค่ะ
ค่ะ เราจะมาลองดูตัวหน้าเว็บไซต์กันเลยนะคะ นี่นะคะอย่างที่บอกในตอนแรกนี่คือหน้าแรก ซึ่งเราสามารถที่จะเลือกไซต์ได้นะคะ ไซต์ที่ปรากฏอยู่ก็จะเป็นของคณะวิศวกรวิศวกรรมศาสตร์ และของที่โรงพยาบาลหาดหาดใหญ่นะคะ เราจะลองคลิกเข้าไปดูเลยนะคะ นี่จะเป็นหน้าแรกหลังจากที่คลิกเลือกไซต์มานะคะ จะโชว์กราฟฝั่งนี้นะคะ จะเป็นกราฟที่โชว์พลังงานที่ผลิตได้ในแต่ละวันนะคะ นี่ก็จะเป็น Google Map นะคะ ที่แสดงถึงตำแหน่งที่ติดตั้งของโซลาร์เซลล์ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะมีให้เลือกกราฟของพลังงานต่างๆนะคะ ซึ่งกราฟของพลังงานต่างๆนั้นก็จะมีกราฟของ พี วี Voltage ฝั่ง ดี ซี นะคะ และกราฟ พี วี Current ฝั่ง ดี ซี กราฟ Voltage Grid ฝั่ง เอ ซี นะคะ แล้วก็กราฟของ Current Grid ฝั่ง เอ ซี ค่ะ เราสามารถที่จะเข้ามาดูเว็บไซต์เหล่านี้ได้นะคะ โดยการพิมพ์ที่ โดยการพิมพ์ solar farm dot e e dot p s u dot a c dot t h ค่ะ สรุปสรุปของโครงงานนี้นะคะ โครงงานนี้ก็ได้ทำหน้าเว็บเพจซึ่งออกมาอย่างที่เห็นนะคะ และอุปสรรคของโครงงานนี้เนื่องจากว่า ตัวอินเวอร์เตอร์ที่อยู่ในรูปแบบนี้นะคะ ได้เกิดขัดข้องค่ะ และไม่สามารถที่จะนำค่าของอินเวอร์เตอร์มาใช้ ดังนั้น โครงงานนี้จึงเหลือแค่ฝั่งนี้นะคะ ในส่วนการส่งข้อมูลจาก Raspberry Pi ไปยังอินเวอร์เตอร์และเว็บเซิร์ฟเวอร์ค่ะ ขอจบการนำเสนอเพียงแค่นี้ค่ะ พอไหม?